เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดซั่วขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ทำง่ายๆ เอาก็ใส่น้ำตาลย้อนน้ำตาล แม่เจี๊ยบขาดหวานบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ขาดหวานไม่ได้ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นพอประมาณก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาก็ใส่ผงนัวนำเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้านะคะเนาะปุ๊บ พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งใส่หลาย ใส่หลายบ่ทันได้ใส่หลายบ่ทันได้ เดี๋ยวมันสิเข้มเนาะจ้ะเนาะ ใส่ถาดคนใส่ถาดนะจ้ะ ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ้ะ ปุ๊บ บีบมะนาวใส่เนาะค่ะเนาะ โอ้ น้ำมะนาว เดี๋ยวเด้อจ้ะ
อันนั้นมันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ เอาน้ำปลาร้าใส่อีกจ้าพ่อใจพี่น้องจ้าปึ๊บ อย่าพึ่งน้ำลายแตกอย่าพึ่งน้ำลายไหลพี่น้องจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าพึ่งน้ำลายไหลนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบซิมมาก่อนนะ ซิมมาก่อนซิมมาก่อน ได้ที่แล้วพี่น้องขาดเผ็ดจังหน่อย ผู้ใดมักเผ็ดมัก ก็ใส่ได้หลายเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆเอาบัดนี้ คนเข้ากันแล้วแล้วเราก็เอา เม็ดกระถินที่เฮาแกะไว้เนาะแล้วก็โรยได้จ้าพี่น้องจ้า ปุ๊บ สมจักหน่อยเนาะ มาบัดนี้มากินน้ำกันเด้อเสร็จสับเป็นอันเสร็จพิธี ซั่วข้าวปุ้นง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดกินบ้านๆเฮานี่ล่ะ ซื้อขนมจีนมาแล้วเฮาก็มาเครื่องปรุงอยู่บ้านเฮาก็มีเนาะจ้า ก็มาทำ